Test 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 โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบทดสอบเสียง สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับศรัทธา channel ครับผม ครับวันนี้ก็ได้อาราธนา สองอย่างนะครับ อย่างแรกหรือว่าองค์แรกชิ้นแรกนะครับเป็น หินดักแด้นะครับทางภาคอีสานเรียกเรียก เรียกว่าหินดักแด้หรือว่าคดหินนะครับ ภาคกลางก็ส่วนมากจะเรียกคดหินนะครับ หรือว่า บางท่านก็เรียก เหล็กไหล เหล็กไหลเจ้าเหล็กไหลบางท่านบางท่านก็เรียกเรียกแร่ธาตุต่างๆครับแล้วแล้วแล้วแต่จะเรียกนะครับผม อันนี้คือ คดดักแด้หรือว่า หินดักแด้นะครับที่เกิดตาม ก้อนหินใหญ่ๆนะครับตามป่าตามเขานะครับ ตามป่าตามเขา มีมีหลายพื้นที่นะครับเขตภาคอีสานนะครับแต่ส่วนมากก็ ไม่ค่อยได้มาง่ายนะครับ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยได้มาง่ายนะครับชาวบ้าน เราไปพบเจอ โดยบังเอิญก็มีนะครับไปหาของป่าไปเก็บของป่า เดินไปก็ไป เจอเจอโดยบังเอิญ แล้วแต่ วาสนาใครวาสนามันนะครับว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับตามที่ครูบาอาจารย์ บอกเล่าให้ฟังนะครับ เป็นหินดักแด้นะครับเป็นคดดักแด้ เชื่อกันว่ามีอายุเป็นล้านล้านปีนะครับพี่น้อง อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็น หลักร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีนะครับอันนี้เป็นหลักล้านล้านปีนะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์นะครับมี ข้อมูลหรือว่ามี อะไรล่ะประวัติเล่า ต่อกันมานะครับไม่ใช่นิทานเล่านะครับเชื่อกันว่านะครับ อยู่ฝังอยู่ในก้อนหินนะครับเป็นล้านล้านปีนะครับพี่น้อง กว่าจะมาเป็นคดหินนะครับกว่าจะมาเป็นก้อนหินหรือว่าเป็นคดหิน เชื่อกันว่ามีเทพเทวดานะครับเทพเทวดา หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ได้จุตินะครับได้จุติ ในก้อนหินหรือว่าในคดหินเหล่าเหล่านั้นนะครับส่วนมากจะเป็น พวกเหล่าเทวดานะครับ เทวดาครับได้สถิตอยู่ในคดหินหรือว่าหินดักแด้หรือว่า แร่ธาตุต่างๆนะครับ จะมีเทวดาอารักษ์นะครับหรือว่าปกปักรักษาอยู่ในนั้นนะครับ เรามองไม่เห็นหรอกครับเพราะว่า ท่านเป็นกายทิพย์นะครับไม่ใช่กายหยาบอย่างพวกเรานะครับอย่างมนุษย์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น คดไม่ไม่ใช่คดนะครับอันนี้อันนี้คือ อะไรล่ะ ตามที่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเป็นเหล็กไหลเจ้าป่านะครับ อันนี้เป็นเหล็กไหลเจ้าป่านะครับผม กว่าจะได้มาต้องทำพิธี บวงสรวงนะครับบูชาเจ้าป่าเจ้าเขานะครับไม่อย่างนั้นท่านก็ไม่ให้ได้มาง่ายนะครับ เป็นเหล็กไหลเจ้าป่านะครับผม ครูบาอาจารย์บอกว่า จะมีแร่ธาตุหลายๆอย่างครับมารวมกันในในก้อนนี้นะครับผมในเหล็กไหลเจ้าป่านะครับ จะมีทั้งพวก ทองคำหรือว่า ปลอดนะครับปลอดหรือว่า อะไรเขาเรียกอะไรไอ้ น้ำเงินนะแล้วว่า ทองแดงสังกะสีนะครับมันไหลรวมกันนะครับก็ก่อเกิดตัวให้เป็น ก่อเกิดให้เป็นคดนะครับเป็นคดหินหรือว่าเป็นแร่ธาตุนะครับบางท่านก็เรียกไหลเหล็กไหลเจ้าป่านะครับผมเป็นเหล็กไหลเจ้าป่าเพราะว่าได้ได้ได้มาตามป่าตามเขานะครับ ไม่ใช่ได้ในน้ำนะครับ เหล็กไหลเจ้าป่า ก็จะเป็นคดหินหรือว่าหินดักแด้ก้อนใหญ่มากนะครับพี่น้อง ดูขนาดฝ่ามือผมนะครับ ก้อนใหญ่มากนะครับ ดูขนาดนิ้วมือผมครับผม ดูนิ้วมือผมกับ คดดักแด้นะครับ ใหญ่มากนะครับ เพิ่งเพิ่งเจอนะครับก้อนที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับก้อนที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็เพิ่งเคยเจอนะ ก่อนส่วนมากจะเจอแต่ก้อนเล็กๆนะครับเท่า นิ้วก้อยนะครับอย่างมากก็นิ้วชี้นะครับประมาณนี้ครับคดหินหรือว่าคดดักแด้ ขยายดูหน่อยครับ เนื้อเป็นยังไง ขยายดูก่อนนี่ครับ เนื้อของคดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคล้ายๆเหล็กไหลนะครับพี่น้อง หลุมเป็นบ่ออย่างนี้ครับคล้ายๆเหล็กไหล แต่ยิ่งจับยิ่งยิ่งมันนะครับยิ่งหนึบนุ่มนะครับเนื้อ ฉ่ำยิ่งจับยิ่งฉ่ำว่างั้นนะครับยิ่งจับยิ่งฉ่ำเหมือนกับงาช้างแหละยิ่งจับยิ่งฉ่ำนะครับ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีส่วนผสมของเหล็กเปียกด้วยนะครับผม คดเหล็กไหล เป็นสิ่งที่เป็น มงคลมากนะครับถ้าใครมีไว้ก็เก็บไว้นะครับถ้าใครมีได้ตามป่าตามเขาก็ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าพระให้มา ก็เก็บไว้ให้ดีครับ ไม่ได้มาง่ายนะครับทางภาคใต้นี่เขาจะ แสวงหามากครับเพราะว่าทางภาคใต้ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะครับไม่เหมือนทางภาคอีสานเรานะครับ ทางภาคทางภาคใต้ครับผมมี ครู <coughs> บาอาจารย์อีก ท่านหนึ่งนะครับท่านอยู่ภาคใต้ท่านบอกว่า คดหินหรือว่าคดดักแด้หายากครับทางภาคใต้ไม่ค่อยมี ส่วนมากจะมีทางภาคอีสานเรานะครับ โอ้ก้อนนี้กว่าจะได้มา ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้อง <laughs> ต้องต้องอ้อนวอนนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับกว่าจะได้มา อ้อนวอนท่านนะครับผม ตั้งหลายครั้งหลายรอบนะครับกว่าจะได้ก้อนนี้มานะครับผม เก็บไว้ดีครับเป็น อ่าเขาเรียกแร่ทนสิทธิ์ที่มีความขลังอยู่ในตัวนะครับที่มีพุทธานุภาพหรือว่ามีมีกำลังเอ่อ เรียกอะไรล่ะมีพลังงานนะครับมีพลังงานที่ ฤทธิ์ของเทพเทวาอารักษ์นะครับ หรือว่าคนทันนะครับปกปักรักษา คดแต่ละก้อนละก้อนนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับติดบ้านก็ ปกปักรักษาคุ้มครองบ้านเรือน ถ้าติดตัวไปก็ปกปักรักษาคุ้มครอง คนที่เป็นเจ้าของนะครับอันนี้ก็เป็น เหล็กไหลเจ้าป่านะครับผม เหล็กไหลเจ้าป่านี้มีส่วนผสมหลายอย่างนะครับ เหล็กไหลเจ้าป่ามีส่วนผสมทั้ง ปลอดนะครับทั้งปลอดทั้งสังกะสีทั้ง เงินนะครับทั้งทองผสมกันนะครับไหลมาผสมกัน กว่าจะเป็นก้อนอย่างนี้ไม่ไม่ธรรมดานะครับพี่น้อง กว่าจะรวมตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้จับตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้ต้องใช้เวลาเป็นโอ้ล้านล้านปีครับ นี่นะครับทาง ฝรั่งเขาจะเรียกอะไรล่ะ เขามีชื่อเรียกเขานะครับทางฝรั่งครับแต่ทางบ้านเราเนี่ย เป็นโคดหิน แร่ธาตุต่างๆไม่ใช่โคดหินนะครับเป็นแร่เขาเรียกอะไรเรียก แร่ปลอดหรือว่าเหล็กไหลเจ้าป่านะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ บางท่านไม่เข้าใจก็เรียกเป็นคด คดหินนะครับ นี่คดหินเป็นเป็น ก้อนนี้นะครับนี่เป็นก้อนนี้คือคดหิน ส่วนก้อนนี้นะครับเป็น ธาตุเหล็กล้วนๆนะครับเนี่ย ไม่ไม่เหมือนก้อนนี้นะครับก้อนนี้จะออก ส่วนมากเนื้อจะออกไปทางหินนะครับเป็นหินหินไม่ไม่มีส่วนผสมของเหล็กนะครับ ส่องขยายดูนะครับไม่มีส่วนผสมของเหล็ก แต่ก้อนนี้นะครับเป็นส่วนมากจะส่วนผสมคล้ายๆกับเป็นเหล็กเลยนะครับเนี่ย เป็นคล้ายๆเนื้อเหล็กเลย ครับ คล้ายเนื้อเหล็ก ครูบาอาจารย์ที่ให้มาบอกว่าเป็น มีหลายอย่างครับที่มาผสมรวมกันจนจับก้อนนะครับต้องใช้เวลานานหลาย หลายหลายล้านปีครับ ว่าว่าอย่างนั้นนะครับหลายล้านปี ยิ่งจับยิ่ง มันนะครับยิ่งเงานะครับเป็นคล้ายๆกับเหล็กนะครับผม ลองเอาแม่เหล็กดูด ลองดูก่อน ติดหรือเปล่า แม่เหล็กลองก่อน ไม่ติดแม่เหล็กนะครับไม่ติด แม่เหล็กไม่ไม่ดูดนะครับไม่ดูดแม่เหล็กไม่ดูด อ๋อเหล็กไหลเจ้าป่า อันนี้ไม่ติดแน่นอนครับไม่ดูดแน่นอนครับ อ่าคดดักแด้ไม่ดูดแน่นอนครับผม อ๋อสรุปแล้วคือไม่ติดแม่เหล็กทั้งสองก้อนนะครับ มีก็เก็บไว้นะครับพี่น้อง <laughs> ผมมีผมก็เก็บไว้อันนี้ก้อนนี้พิเศษครับเนี่ยเป็นคล้ายๆตะกรุดนะครับ เป็นคล้ายๆตะกรุด ดูไปดูมาก็คล้ายๆกับ <laughs> หัวกระสุนนะครับ ของลูกปืนนะครับหัวกระสุนปืนนะครับผม สวยงามนะครับ แร่ธาตุทนสิทธิ์ของทนสิทธิ์ทุกอย่างมี พุทธานุภาพอยู่แล้วครับไม่ต้องไปปลูกเสกนะครับผมถ้าใครได้มาไม่ต้องมาปลูกเสกเลยนะครับ ไม่ต้องไปให้ครูบาอาจารย์หรือว่าพระ พระสงฆ์องค์เจ้าปลูกเสกก็ได้นะครับผม เขาก็มีความขลังอยู่แล้วนะครับ ของเหล่านี้มีความขลังอยู่ในตัวครับคล้ายๆกับ อะไรล่ะเขาเรียกน้องแมวแหละครับเป็นน้องแมวหรือว่าลกแมวนะครับมีมี มีพลังงานอยู่ในตัวนะครับมีสิ่งลี้ลับอยู่ในตัวนะครับผมไม่ต้องไปปลูกเสกนะครับก็ขลังได้นะครับ หรือว่าอยากจะให้ขลังเพิ่มก็ไปให้ครูบาอาจารย์ปลูกเสกก็ไม่เป็นไรครับผม ครับ มีไว้ก็เก็บไว้นะครับผม ถ้าใครไม่มีก็ โทรหาได้นะครับผมพอมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับพอแบ่งปันให้ก็จะแบ่งนะครับผม สุดท้ายนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับที่เข้ารับชม ช่องของศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับตลอดปีตลอดไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ